สูตรนี้เด่น2 2กับ7สูตรก่อนก็เด่น6กับ7นี่ค่ะเด่น6กับ7อันนี้เด่น6กับ8อันนี้ก็เด่น6กับ7อันนี้ก็เด่น2กับ7อันนี้ก็เด่น6กับ7 7มาแห้งเด้อมื้อนี้เด้อ สูตรนี้ก็มาเด่น2กับ7อีก ออกมาได้จังซี่ล่ะค่ะ เอากันไปรวยๆเลยนะจ๊ะ เพียงแค่เป็นแนวทางจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ